สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้าน สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็สวีเดนนะคะ แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปให้เนาะ มากดติดตามเพิ่มให้นะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริงเสมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละค่ะเนาะ ก็มายเลิฟเจเจไปฟังเมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่เขาไลฟ์สดและลงก็ไปดูทีหลังนะคะ ก็คือดูได้ไม่จบหรอกค่ะเนาะ ก็ดูแค่นิดเดียวก็คือพูดถึงการที่ซื้อที่ดินเนี่ยแหละค่ะเนาะ ก็มีการซื้อที่ดินเหมือนที่ป้าพูดนั่นแหละค่ะเนาะ ว่าป้าก็พูดถึงว่าคนที่ร้องเรียนป้านะคะ สารพัดที่จะร้องเรียนป้าในช่วงที่ป้านะคะ เจอมรสุมชีวิตเนี่ยแหละค่ะ แล้วคนที่ร้องก็คือคนในครอบครัวด้วยซ้ำ ถ้ามายเลิฟเจเจฟังไม่ผิดนะ ก็คือไปร้องไปสนับสนุนให้คนมาร้องป้าเกี่ยวกับการที่สองแปลงนั่นแหละเนาะนะคะ ก็คือมีส่วนร่วมที่จะฟ้องร้องให้ป้าเจอข้อหานั่นแหละเนาะนะคะ อันนี้ก็คือเราฟังจากป้า แล้วก็วันนี้ก็มาฟังจากหนุ่มจินตนาการที่ออกมาพูดว่า คนที่เป็นพี่สาวเขาน่ะ ไปซื้อที่ดินน่ะ แล้วก็มีโฉนดที่ดินมีตราครุฑ ที่ดินไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเป็นเอกสารของหน่วยงานราชการ จะต้องมีตราครุฑเสมอ ถ้าเป็นของหน่วยงานราชการนะคะ ทำไมแป้งหรือว่าหนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริง เสมือนตัวเองอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ถึงไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือว่าที่ดินที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นของหน่วยงานราชการที่ออกด้วยราชการออกด้วยรัฐเนี่ย จะต้องมีตราครุฑเสมอ ไม่ว่าที่ดินผืนนั้นจะเป็น นส นะคะ 3 นส 3 จนส อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือถ้ามันเป็นเอกสารที่ออกให้ ก็คือจะมีตราครุฑหมดแหละค่ะ ไม่ว่าขนาดเราโดนฟ้องร้องนะคะ มีคนมาฟ้องร้องเราเนี่ย ไปขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย มันก็ต้องมีตราครุฑเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่ที่ทางทำมาหากินจะต้องมีตราครุฑนะคะ เนี่ยขนาดไหนบอกจบ ปริญญาตรีอะไรประมาณนี้ ยังไม่เข้าใจว่าไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่ที่ออกให้ด้วยโดยราชการน่ะมันจะมีตราครุฑทั้งนั้นแหละค่ะเพราะมันคือประเทศไทยใช้ตราครุฑเป็นสัญลักษณ์ที่จะออกกฎหมายออกอะไรก็แล้วแต่น่ะออกสารพัดนั่นแหละค่ะ ที่ออกโดยข้าราชการหน่วยงานรัฐนะคะ มันก็ต้องมีตราครุฑเนาะ อันนี้ ต่อให้นะคะไอ้ที่ดินที่เรากำอยู่เนี่ยไม่ใช่นส 3จเนี่ย มันก็มีตราครุฑเสมอแหละค่ะใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น FC ลุงป้าวันนี้เราไปฟังนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะอ้างว่า ไอ้ซื้อถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ได้กรรมสิทธิ์นะเป็นโฉนดที่ดินมาถือไว้ในมือเนี่ยมีตราครุฑอยู่เนี่ย เรามีโฉนดก็จริง ไอ้ใบโฉนดที่เราถือน่ะมันเป็นกรรมสิทธิ์ว่า เป็นสปกนส3นส3จหรืออะไรอุ้ยมันหลายอย่างเนาะ มายเลิฟเจเจก็งงกับที่ดินนั่นแหละค่ะก็คือเราไม่ค่อยได้ศึกษาเรื่องนี้เนาะแต่เรารู้แต่ว่า อะไรที่มันออกให้โดยหน่วยงานราชการจะมีตราครุฑเสมอ บัตรประชาชนเราก็เหมือนกันเห็นไหมคะ ก็ยังมีตราครุฑ เพราะเราคือคนไทยราชอาณาจักรไทยเนี่ย พูดเยอะและคอแห้ง <laughs> ขอโทษนะคะทุกคน เราคือคนไทยสัญลักษณ์ของประเทศไทยที่ออกโดยหน่วยงานราชการก็คือ จะต้องมีประทับตา ของครุฑเสมอในเอกสารนะคะ ก็เลยมา เล่าแย้งในสิ่งที่หนุ่มจินตนาพูดและก็ที่เขาบอกว่า ถ้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าไม่มาพูดเกี่ยวถึงกับกกอกหรือว่าเกี่ยวถึงกับไอ้คดีหรือว่าตัวพวกเขาเนี่ยก็คงจะอดตาย ก็เลยมีการท้าขึ้นว่า ก็คงท้าคนที่อยู่ข้างๆลุงนั่นแหละเนาะนะคะ คือยูทูบเบอร์ที่ใกล้ลุงที่สุดนั่นแหละเนาะ โดยการบอกว่าหรือแม้แต่ยูทูบเบอร์สายลุงป้านี่แหละคือถ้าไม่พูดเรื่องสี่กอหรือไม่ไปด่าพวกเขาเนี่ยก็คงจะอดตายกันคงไม่มี ได้ทำมาหากินกันอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือ จะ ให้งดไลฟ์สดกันถึงวันที่31ว่างั้นเถอะ เขาทำได้เพราะเขาไม่มีหนี้สินเขาบอก <coughs> โอ้ยขอโทษเด้อคอแห้งเนาะ เขาบอกเขาทำได้เขาไม่มีหนี้สิน แต่เราก็เคยได้ยินใช่ไหมคะทุกคนว่าเขาก็ยังผ่อนรถอยู่ใช่ไหม ผ่อนรถก็คือหนี้สินนะคะ ถ้าผ่อนหมดเมื่อไหร่น่ะถึงจะไม่มีหนี้สินนะคะ โอ้ย <coughs> พอเริ่มไอมันก็ไองั้นมันไอแห้งค่ะทุกคน มันเหมือนกับสำลักน้ำลายตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันไม่น่าจะสำลักน้ำลายนะ แต่ทำไมมันไอไอแห้งๆอยู่ในคอเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือการทำ YouTube นะคะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ค่ะ เราสามารถทำได้ ไม่มีใครบังคับเราได้หรอกค่ะ ว่าเราต้องหยุดทำหรือไม่หยุดทำ คือมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเล่าข่าวสารอะไรต่างหากล่ะ แล้วก็เราติดตามใคร เราชอบคนไหน เราก็สามารถพูดถึงเขาคนนั้นได้นะคะ โดยที่การเราพูดถึงเขาไม่ได้ไปให้อะไรให้ทำให้เขาเสียหายนะคะ หรือว่าไปดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนเขา หรือว่าพูดข้อบิดเบือน ใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าข้อมูลเท็จอะไรพวกนี้น่ะ ถ้าเราไปพูดส่วนนั้นนะสิ มันถึงจะไม่ดีใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ทุกคนต่างมีรายได้ก็คือมีผลประโยชน์จากยูทูบเบอร์ค่ะ แล้วก็ผลประโยชน์อันที่เราได้ก็คือจากการเล่าข่าว จากเจ้าของเรื่องที่เราพูดถึงเล่าถึงนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคนที่เราเล่าถึงเขาพูดถึงเขา เขาไม่ได้มาจ่ายตังเราค่ะ ก็คือเราทำแล้วก็ได้จากยูทูบเบอร์เนี่ยค่ะ แต่ก็คือเขาก็เป็นคนที่เขาเรียกอีกส่วนหนึ่งก็คือมีน้ำใจที่ดีมีบุญคุณต่อเราที่เราเล่าข่าวเกี่ยวกับชีวิตของเขานั่นแหละค่ะ แต่มายเลิฟเจเจเชื่อว่ายูทูบเบอร์สายลุงป้าเนี่ยที่พูดข่าวสารทุกวันนี้ก็คือจากการติดตามลุงป้า แล้วก็มาแย้งแทนลุงป้านั่นแหละว่า ใครที่พูดให้ร้ายหรือใส่ร้ายหรือว่าพูดข้อมูลบิดเบือนนั่นแหละ FC ลุงป้าเขาถึงจะมาตอบโต้ เมื่อไหร่ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองจะชนะบอก 100% มั่นใจยังไงก็ชนะในส่วนตัวนะ ก็เลิกพูดเลิกแซะเลิกด่าลุงป้า FC ลุงป้าก็คงไม่ไปยุ่งด้วยใช่ไหมคะทุกคนยูทูบเบอร์สายลุงป้าก็คงไม่ไปพูดถึง แต่ที่เขาพูดถึงเพราะตัวเองไม่เคยหยุดที่จะมากล่าวหาหรือว่าพูดไม่ดีพูดแซะพูดว่าให้ลุงกับป้า FC ลุงป้าเขาถึงไปโต้ตอบไง ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเองหยุดได้นะต้องบอกตัวเองก่อนว่าตัวเองจะไม่พูดถึงลุงป้า เพราะคนที่เขารักลุงป้าเขาก็จะออกมาตอบโต้ในสิ่งที่ตัวเองพูด เพราะว่าบางครั้งตัวเองพูดมันบิดเบือนข้อมูลไงนะคะ มันเอาประวัติขุดคุยอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วเอามาเกี่ยวโยงเกี่ยวพันไปถึงคดีที่จะคุยกันนะมันไม่ถูกต้องเขาก็เลยต้องมาแย้งใช่ไหมคะ FC ลุงป้านี่แหละค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า <laughs> นั่นแหละถ้าเราไม่ไปพูดเรื่องเขาคงไม่มีกิน มันก็ต้องแย้งกันไปแหละเนาะในเมื่อต่างคนต่างพูดในเรื่องเดียวกันน่ะมันก็ต้องแย้งกันไปแย้งกันมา ต่อให้คดีจบนะคะ ต่อให้ลุงพลชนะ ต่อให้อะไรก็แล้วแต่อันนี้มันก็จริงอย่างว่าแหละเราไม่ได้ไปก้าวก่ายศาลแต่เมื่อเราพูดโต้ตอบกันไปมาเนี่ย ต่อให้คดีนี้จบไปใครชนะไม่ชนะ ใครแพ้ไม่แพ้ มันก็ยังจะคงพูดถึงกันอยู่เรื่อยๆ เพราะมันคือเรื่องเดียวกันที่เอามาพูดเอามาต่อ เพื่อสร้างรายได้กันนะคะ ก็อย่าไปเจาะจงว่าคนนี้พูดคนนี้พูด ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดแต่เรื่องจริง ไม่พูดโกหก ไม่พูดคำใส่ร้าย ก็คงไม่มีใครมาตอบโต้เราใช่ไหมคะทุกคน ถ้าเราพูดแต่เรื่องจริง คนที่เขาพูดเขาก็จะเยินยอในส่วนที่คุณพูดเรื่องดีนั่นแหละ มันก็เลยต้องตอบไปตอบมาอย่างนี้แหละค่ะ ไม่จบหรอกค่ะ มันก็ทำคอนเทนต์กันไปเรื่อยๆ โน่นแหละค่ะ จนกว่าเราจะละสังขารตัวเองโน่นละมั้งนะคะ ถึงจะไม่พูดเรื่องลุงป้า คดีจบไปแล้ว แต่มันจะตอบโต้กันอยู่งั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ เพราะการสร้างรายได้จากยูทูบเบอร์ คนที่เราพูดถึงเขาไม่ได้มาจ่ายค่าจ้างเรา คนที่จ่ายค่าจ้างเราก็คือยูทูบเบอร์ที่เราสมัครไปนี่แหละ สมัครไปใน Google เพื่อที่จะหารายได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองนี่แหละค่ะ แต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เราอย่าทำผิดกฎของ YouTube นะคะ กฎที่เขาตั้งขึ้น ห้ามสิ่งโน้นสิ่งนี้ เมื่อไหร่ที่เราไปแตะไปต้องหรือละเมิด เราก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ ก็เหมือน My Love JJ นี่แหละค่ะ ไปทำผิดข้อกฎระเบียบที่เขาตั้งขึ้น My Love JJ ก็ติดแดง ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ ขนาดเปิดมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ เปิดมาตั้งนานก่อนที่ลุงจะมามีคดีด้วยซ้ำ มันก็ยังไม่ได้ มันก็อยู่ที่วาสนาของแต่ละคนว่าเวลาเราพูดอะไรไปเนี่ย มันถูกจริตกับคนดูไหมนะคะ คนดูเราชอบเราไหมในสิ่งที่เราพูดนั่นแหละค่ะ ถึงมีคนชอบมากมาย แต่ถ้าเขาไม่เข้ามาดู ไม่เข้ามากดติดตามให้ มันก็ไม่สามารถจะสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ มันก็อยู่ที่วาสนา บางคนมาวันเดียว เอาคนติดตามครบตามที่ YouTube เขากำหนดไว้ ก็สามารถสร้างรายได้ได้เลย เห็นไหมคะ มันก็อยู่ที่วาสนาของแต่ละคนด้วย บางคนทำมาเยอะก็ไม่ประสบผลสำเร็จ บางคนมาแป๊บเดียวประสบผลสำเร็จขึ้น คือสร้างรายได้ได้ตลอดนะ เห็นไหมคะ มันก็อยู่ที่วาสนาของแต่บุคคลเนาะนะคะ อันนี้เราไม่ว่ากันแล้วกันนะคะ ต่างคนต่างทำมาหากิน เพราะยูทูบเบอร์ก็คืองานหนึ่งที่เราสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกๆคนทำช่องของตัวเองให้ดีขึ้นเนาะนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนประสบผลสำเร็จแล้วกันเนาะ คลิปนี้ง่วงมากแล้ว เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกอีก ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ พรุ่งนี้เนาะ คลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้าที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้าของ TP Skin บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตน มาดิพิษของคุณรัชนี รุนทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ และก็ของยูทูบเบอร์ FC สายลุงป้านะคะ ที่ค้าขายทางออนไลน์กันนี่แหละค่ะเนาะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ